สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะ พี่น้องอยู่เมืองนอกแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็สวัสดีสบายดีพี่น้องฟังเล่า มื้อนี้สาวไทบ้านกับเขาไปเนาะ มาลองเห็ดเธอได้เจียวสักเจียวสิมีบ่ แล้วก็ย่างไปย่างมาพี่น้อง ก็มาได้อยู่ดอกพี่น้อง ดอกกระเจียว นี่ดอกกระเจียว นี่ดอกกระเจียว ดอกกำลัง เอาไปลวกแซ่บพี่น้อง ไปเลาะไหมพี่น้อง มีบ่ ดอกกระเจียวหนึ่งดอก ได้ยังเก่าตัวเนาะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ มาดูเห็ดไข่ซิจะได้ไหม มีเห็ดคงเห็ดไข่นะ ไปสองดอนสองโคกแล้วก็บ่ได้มื้อนี้บ่ได้สักดอก ป้านี่สิได้บ่เนี่ยป้านี่เคยได้สิได้บ่ หรือว่ามันเศร้าออกแล้วบุ เพราะว่าอย่าง ฝนบ่ตกว่าสิตกก็ฮ้อนพี่น้อง ฝนว่าสิตกก็ฮ้อนบ่ออก หาเลาะดู หรือว่าเขาเจ้าหาเบิดละหรือว่ามันเศร้าออกละ ก็สิได้แต่ละดอก หญ้าเพกงามงามพี่น้อง หญ้าเพกเนาะ ให้งัวให้ควายตะกี้ ให้คนมาขุดหวาย ขุดต้นหวายก็เลยเคยเห็นต้นหวายป่ะ ขุดไปแกง คนหาของป่า อันนี้เฮาบ่ได้หาของป่า หาบ่ลองเห็ดไข่ ไม่สิได้บ่แค่นั้น พวกเป็นตะขี้บ่ เจ้าดังๆแลนมากับ เจ้าเสือดังๆให้เก่า มากับดังๆเหมือนเดิม มีแต่ห้อยคน ออกไปบ่มีแล้ว คือสิบ่เป็นท่ามื้อนี้ คือสิบ่ได้สักดอก หาเลาะเห็ดไข่ ย่างมาสองโขกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกมันก็สิบอกนะมันก็สิฮ้อนซะก่อน บรรยากาศ ในป่าในภูป่าจิกป่าหั่ง ในป่าก็เหลือว่าหลายพี่น้องเขาเจ้าไถเบิด เจ้าไถ เฮ็ดป่ามันป่าอ้อยไร่อ้อยไปเบิดละ เห็ดก็เลยบ่เห็นบ่มี เขาเจ้าเฮ็ดป่าอ้อยตะกี้ป่าทึบสาวไทบ้านเป็นเด็กน้อยก็ย่างลัดเนี่ยป่าโขกมาสั่น หกก็นี่สมัยตะกี้ ลัดไปหน้า พี่น้องเราเลือกเห็ด โอ้เราเลือกอันหอยกินไป ดูดิใส่แค่นี้ แค่ดอกนึง นี่ดอกเดียว เราเลือกหอยกิน พี่น้องดอกนึงโอ้ย ไม่สิได้แต่ละดอก งาม งามแล้วนะ พี่น้องได้แล้วดอกนึง มีอยู่โอ้ ดอกกำลังงาม ปุติปิอยู่เนาะ งามหลาย สองดอกพี่น้อง สองดอก กับอัน ดอกกระเจียว พี่น้องดอกนึง มันพี่น้องโอ้ยติปิติปิงาม มัน นี่สิ งาม อันนี้แกะ อีกดอกนึงดอกที่สามบักหลาไปใส่มา หาใส่มาหาดมดูสิหาช่วยแม่แบบนี้นะ ดอกงามๆนะลูกนะ งามปะ งามอยู่ปะ หาช่วยแม่ดู นี่กว่า สามดอกเยอะมากพี่น้อง โอ้ยดอกนึงพี่น้อง ดอกตุ๊ปุ๊อยู่ก็ได้งาม โอ้ยดอกแบบไง มันดูสิ เฮ้ยระวังหัก ขามบะตุ่มดอกงามเลยพี่น้องเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่เฮ้ยเกี่ยวอยู่แต่ นี่สิได้แต่ละดอก ยางอ้อมโคก เป็นคาละ พี่น้องมาอีก ดอกดินแค่นี้ ให้ดอกนึง ดอกนึงพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวพี่หอยกิน หอยกินมัน นี่ ที่ดอกนึงละ ไปเกี่ยวอยู่พี่น้อง หาดอกนี่ไงอย่างนั้นลูกไส้บ่ลูกไส้ ลูกไส้แม่อยู่นี่ขนาดนั้นเหนื่อยแล้วลูก ดอกนึงพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นมา ดอกกำลังงาม บืนกับบานพอดี ดอกกำลังงามนี่ ใช่ค่ะ ดอกสวยอยู่พี่น้องไปหาอีกรอบนึง เรากวาดพระอาทิตย์ตกดินไปตามดัง ไปบุด ดัง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ได้อยู่จักดอก เจ็ดดอกพี่น้อง โอ้ ถ้ามื้ออื่นมันบานมันก็สิใหญ่กว่าเก่าเนาะ ยังบ่บานดอก ตุ่มๆ ตอนแลง ได้เจ็ดดอกพี่น้อง กับดอกกระเจียวสองดอก ถึงบ้านแล้ว ได้แจ่วหนึ่งดอกหอมๆ ดอกบักใหญ่ ดอกกำลังงาม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิได้แต่ละดอกเนาะ ยุงกัด ยุงหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวไทบ้าน มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ